ไก่เอ้ยหมวยเอ้ยไปเกิด แต่เขาจะบอกว่ารหัสหนึ่งรหัสสองรหัสสามอย่างนี้ไปเกิดนะครับ นะก็เลยเลยไม่ได้สอนเลย แชร์เรื่องมาม่าแทนก่อนที่เมืองไทย อ่ะเอาสักนิดหน่อยนะฮะ ในคอร์ส ในคอร์สเรียนทั่วไปที่เราเรียนเนี้ยนะครับ ความหมายของเลขหนึ่งก็จะมีอยู่สี่ระยะ มีอยู่สี่ระยะนะครับ ฮัลโหลมีอยู่สี่ระยะ แต่ในคอร์สที่โปรตุ้ยสอนในคอร์สของเขาเรียกว่าคอร์ส advance นะครับคอร์ส advance โปรตุ้ยจะรวบรวมความหมายของตัวเลขไปเลย <coughs> เลขหนึ่งก็คือ พูดง่ายๆก็คือตัวตนของเรา นะครับ ถ้าคนที่ขาดเลขหนึ่งหรือเลขหนึ่งพลังน้อยนั่นหมายถึงว่า คุณยังไม่รู้จักตัวตนของตัวคุณดี นะครับ คุณต้องแสวงหา ในการถอดรหัสชีวิต คุณต้องเริ่มต้นตั้งแต่เลขหนึ่งคือการแสวงหาตัวตนของตัวเองให้เจอ นะครับ เมื่อกี้ผมไปถามทานข้าวกับคุณตามา คุณตาก็บอกว่า วัตถุประสงค์ที่มาเรียนนี่ก็คือ อยากแสวงหาตัวเองให้เจอ นะครับ เหมือนบางคนเนี่ยมาหาผม จารย์หนูไม่รู้จะทำงานอะไร ผมตกงานไม่รู้จะทำอะไร ผมบอกว่าแล้วตัวตนของคุณนี่คุณทำอะไรเป็นบ้าง นึกออกไหมฮะ ทำอะไรเป็นบ้าง ทำกับข้าวเป็นไหม อ่าเขาทำกับข้าวเป็นอ่า ทำอะไรเป็นอีกทำอะไรเป็นอีก เหมือนพระอาจารย์เนี่ย ทำเป็นหลายอย่าง เป็นหลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝังเข็ม อะไรต่างๆ เป็นหลายอย่างมากนะครับ แต่ท่านก็สรุปย่อมาแค่สองอย่าง คือสอนรหัสชีวิตกับ นวดถนอมแค่นั้นเอง นั่นหมายถึงว่าท่านรู้จักตัวตนของท่านแล้วว่า สองวิชานี้ทำเงินให้ท่าน เพราะอะไร เพราะท่านรู้จักเลขสอง แยกแยะ เห็นไหม ง่ายไหมครับ เริ่มเริ่มเข้าใจง่ายขึ้นไหม เป็ดทักเลยห่านทักเลย ผมบอกรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักตัวตนของเราแล้ว เราแยกแยะให้มันออก เราแยกแยะออกเหมือนพระอาจารย์เนี่ยรู้หลายวิชา เริ่มแยกแยะออกแล้ว พอแยกแยะออกเลขสามคือ พัฒนา พัฒนาให้รู้จริง อย่างเนี้ย น้องไก่เนี่ยสามศูนย์สามน้องหมวยสามศูนย์สาม รู้มากแต่รู้ไม่จริงแต่ถ้าเลขสามทำงานพัฒนาให้รู้จริงให้เป็น genius จนกระทั่งมาเป็นครูสอนที่นี่ อาจารย์ได้เท่าไหร่แล้วเห็นไหม ถ้าไปสอนสิงคโปร์นี่คนละเจ็ดหมื่นห้านี่ลองคูณไปเลย ได้เท่าไหร่ละได้เป็นล้าน เห็นไหม แต่นี่อาจารย์เราไม่ไม่ได้เก็บแพงที่เมืองไทยนี่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจถึงเลขหนึ่ง สอง สามแล้วเราก็เริ่มเข้าใจชีวิตเราแล้ว ยังไม่ถึงสี่ ห้า หกถึงเก้า ศูนย์วันนี้เราเรียนถึงนั้น แล้วเรามาสรุปตรงนี้นะครับเราจะเข้าใจตัวเองเลย ตอนนี้มีใครสงสัยหนึ่ง สอง สามหรือยัง เงียบแสดงว่าเข้าใจ
อาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราถอดตัวเลขด้านบนล่ะมันจะมีทั้งวงกลม แล้วก็
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมแล้วก็
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเลขหนึ่งนะคะอาจารย์
นะครับ มัน
สมมุตินะคะเลขหนึ่งอ่ะจะมีเอ่อ
สามเหลี่ยม
ใช่ใช่สามเหลี่ยมด้วยอย่างนี้คือเรานับเป็นสองไหมคะ
นั่นใช่นับเป็นสอง แล้วถ้ามันมีถ้ามันมี ถ้ามันมีตรงนี้ขึ้นมา เป็นสามเหลี่ยมขึ้นมา นั่นหมายถึงว่า เลขหนึ่งคืออะไรครับตัวตนของเราใช่ไหม
ใช่
สามเหลี่ยมคืออะไรคืออนาคตใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาตัวตนของเราก่อนเพื่อนก่อนที่จะมารู้จักแยกแยะ เข้าใจไหม แต่แต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้ สามเหลี่ยมมาอยู่ตรงนี้ เราแยกแยะก่อนแล้วค่อยไปหาตัวตน ถ้าสามเหลี่ยมอยู่เลขสาม เราวิเคราะห์ก่อน
ถ้าสามเหลี่ยมอยู่เลขสองเขาก่อน แล้วถ้าเกิดสมมุติ สมมุติเลขสองอะมันมีสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมแต่มันไม่มีวงกลมอะคะ
ก็หมายถึงว่าไม่มีวงกลมมันเป็นสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยม
ใช่ค่ะ
ก็หมายถึงว่าเรารู้จักแยกแยะจนเรา เราเป็นคนที่รู้จักแยกแยะไงคือเราฟันธงแล้วเราเป็นคนนิสัยเงี้ยใครจะพูดอะไรกูคิดก่อนเลย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกก่อนเออ หรือไม่ถ้าถ้ามีถ้าเราพัฒนาไปถึงจุด จุดระดับสี่เราก็สามารถแยกแยะเหตุและผลได้ แต่ถ้าเรายังไม่พัฒนาเราก็ถูกเขาหลอก เลขสองนี่มันเหมือนกับการ การการเปลี่ยนแปลงกิ้งก่าเปลี่ยนสี นะครับมันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนน้ำที่ไหลตามเขา หนึ่งนี่เหมือนแข็งแกร่งเหมือนภูผา สองนี่อ่อนไหวไปตาม เลื้อยไปตามเขา สามนี่พัฒนาขึ้นมาแล้ว อย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหนึ่ง สอง สามอย่างถ่องแท้คุณถอดรหัสคุณเห็นตัวของคุณเองแล้วนะคุณประสบความสำเร็จแล้ว นะครับคุณจะประสบความสำเร็จแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้ว วันนี้เราก็จะมาถึงเลขสี่ นั่นคือความมั่นคง ก็เดี๋ยวค่อยเรียน เดี๋ยวคุณตุ้ยจะพูดแล้วติดลมมันจะเลื้อยไปอีก <laughs> นะฮะ ตั้งแต่เช้ามาจนถึงณบัดนาว เข้าใจแล้วยังครับ สามคือการพัฒนาขึ้นไปก่อนนะครับ มันจะมี มันจะมีสองตัว ชื่ออะไรนะ ชื่อหมวยหรือชื่ออะไรนะ ชื่อ
ไก่
ไก่ ไก่จะเป็น
คือพวกของตัวตุ้ยอ่านรู้เรื่องอะไรตัวอย่าง
หรอ
ครับ
ก็สั่งแล้วนะ สั่งไปแล้ว
ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็คือเราจะเรียนรู้ก่อน เรียนรู้พัฒนาก่อน ให้มัน อันนี้เป็นตัวที่สอง
นะ
ให้มันสมบูรณ์
ไม่รู้ผม สวยไทยเจ้าเดียว
แล้วมาพัฒนาดัดแปลงเป็น
สวยเลย แต่เจ้าที่มันเป็น
ตัวเราจะมาค่อยมาปรับปรุงตัวเราทีหลัง
อืม
อันนี้ก่อน
ไม่เสียไม่เสีย
อันนี้ครั้งที่สองนี้ที่สาม
เหมือนมีตัวอะไร
อันนี้ก่อน แล้วก็มาถึง เหตุการณ์เปลี่ยนแปลง
อาชีวะ ลงมือปฏิบัติเป็นประจำ
แล้วตัวเราก็ เหมือนกับเรา
ครั้งมันต้องการความมั่นคงอยู่กับความเป็นจริง
มีการเปลี่ยนแปลง ที่จริงไอ้เนี่ยของคุณอะไรคุณคิด
เป็นตัวช่วยเชื่อถือได้
คุณควร
จริงใจ
เป็นนักออกแบบทำด้านอสังหาได้เลยนะเป็น
กล้าแสดงออกสู้
สถาปนิกได้
หนักแน่นนะที่แปลว่าหนักแน่นอ่ะ
นี่ทำอะไรอยู่
อืม มันเข้ากัน
เปิดร้าน
น่าจะหนักแน่นมั่นคง
เปิด
อะไร
ร้านทำธุรกิจ
ซื่อสัตย์
ทำธุรกิจอะไร
ความหมายโอเค
นวดใช่ไหมเนี่ยเขาจะออกแบบดีไซน์ แล้วเขาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรรม เขาจะคิดท่าใหม่ๆได้เยอะ ใช่ไหม
ใช่เขาแสวงผ้าด้วย
เห็นไหม
ของอันดาดาวเสาร์
นี่ไงคือ
อืม
รหัสสามหนึ่งสี่
มันถึงดาวเสาร์เลขสี่อาจารย์ก็ตอนสิบสองสิบสอง
จะ พัฒนาพัฒนาด้าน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 สี่ก็เหมือนร่างกายละ
แต่อันนี้มันเลขสาม
เนี่ยฮะรหัสชีวิตนี่มันจะมันจะทำให้เรา แต่ว่าเราจะต้องเข้าใจทีละตัวเลขให้มันถ่องแท้นะ ให้มันลึกนะครับ ให้มันลึกให้มันถ่องแท้ <coughs> แล้วที่ถามมาที่ผ่านมานี่มีใครสงสัยอะไรเยอะอย่าอย่าข้ามนะ ห้ามข้าม เพราะมันเป็นพื้นฐานเลย มันจะต้องใช้อย่างนี้จนถึงเรียนถึงถึงวัน สุดท้ายเราเลย แล้วเวลาเราไปดูรหัสชีวิตเนี่ย นะครับ ไอ้บวกตรงนี้ก็บวกให้มันถูกนะครับ ดูให้มันเป็น นะครับ บวกให้มันถูกดูให้มันเป็น นะครับ ปีจีน ปีจีนคือด้านการกระทำ ปีสากลคือด้านความคิดนะครับ เราต้องเข้าใจ คิด ทำได้เหมือนอย่างที่คิดไหม แต่ถ้าอย่างเงี้ย สามศูนย์สาม ด้านการกระทำก็สามศูนย์สาม เขาคิดอย่างไร เขาทำเหมือนอย่างที่เขาคิด แต่อย่างเงี้ยแตกต่างกันละ นะครับ นี่ก็แตกต่างนะฮะ มีใครเหมือนกันไหม นะ แทบไม่มีเลย เห็นไหม แทบไม่มีเลย มีไหมด้านนี้
ผมเขียนผิดเป็นพวกเลขเก้า
เออ ใช่ไหมไม่มีก็จะมีก็จะมีแค่มีแค่หมวย ที่ว่า คิดกับทำเนี่ย คิดอย่างไรก็ทำอย่างที่คิดอย่างเงี้ยแต่คนอื่นคิดอย่างไรทำไม่ได้อย่างที่คิด อย่างเงี้ย หรือทำอย่างไรก็ไม่เป็น เป็นเป็นอย่างที่คิดหรือคิดอย่างไรก็ทำไม่ได้อะไรประมาณทำไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ศูนย์ก็คือสี่
พวกนี้เราจะมาดูพลังอีกที เหมือนน้องตาที่ว่า ความคิดน้องตา เขาจะมีสองวงกลม แต่ด้านการกระทำเขามีหนึ่งวงกลมหนึ่งวงกลมก็คือหนึ่งพลัง เพราะฉะนั้นพลังความเป็นผู้นำของเขาอ่อน อ่อนกว่าความคิด
ถ้าเป็น
แต่เขาก็เขาก็แบบแสดงว่าความคิดเขาเป็นใหญ่ แต่การกระทำเขาเลขสองเขาเยอะ
อาจจะ
เขาก็
ศูนย์
ถ้าเป็นลูกถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ตามใจลูกค้าเออจะเป็นคนที่ตามใจตามใจเอออ่ะอ่ะ ถูกใจเจ้าผิดใจข่อยก็เรียกหรอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแนวแนวอย่างนี้นะครับ อาจารย์พร้อมยังครับ ครับ เดี๋ยวก็เข้าถึงสู่เลขสี่ นะฮะ เพราะฉะนั้น หนึ่งถึงสามปุตุ้ยสรุปสั้นๆให้ฟังแล้วเนาะ น่าจะได้เข้าใจกันดีนะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่สี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พระอาจารย์ก็บอกว่าจะน่าจะจบในวันนี้นะครับ ถ้าไม่จบก็ต่อคืนนี้ มีใครพักที่นี่บ้าง โอ้พักเยอะเลยนะครับมีใครไปกลับบ้าง ไปกลับก็สามสี่คนเออ สามสี่คน
ต่างอะไรไหมพี่
นี่ก็สนุกนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนเท่าไหร่
เลขต่างอะไร
<laughs> เมาส์มอยกัน แล้วก็เดี๋ยว วันนี้เรียนเสร็จก็ลองไปหัด ไปหัดเอา
เจ้าคนนั้นเขายังมานอนนี่อยู่
เอาวันเดือนปีเกิดสามีลูกหรือภรรยา มามาตั้งดูว่า ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราเห็น เลขหนึ่งภรรยา ด้านความคิดเยอะโอ้โห นี่น่าเมียกูเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยเราก็จะรู้แล้ว แต่ถ้าเลขหนึ่งอยู่ด้านการกระทำเยอะก็เหมือนกับว่าเขาลำบากนะ คนเลขหนึ่งเยอะนี่ลำบาก
น้อง
เพราะว่าไม่เชื่อใครเชื่อมั่นตัวเองเชื่อมั่นตัวเองไม่เชื่อใครเลยเพราะฉะนั้นจะเดินตามวิถีทางชีวิตของตัวเองบางคนนี่หาเงินเลี้ยงตัวเองหาเงินเรียนหนังสือ มาพึ่งพึ่งลำแข้งตัวเองเยอะ ถ้าอยู่ด้านความคิดก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเยอะ
จ้ะ
ลองผิดลองถูกมาเยอะ
แล้วถ้าเกิดว่าเลขหนึ่งเลขหนึ่งมี กลมสามตัวแล้วก็สามเหลี่ยมหนึ่งตัว
ก็เป็นสี่พลัง
ดูแข็งใช่ไหมคะ
แข็งอยู่ด้านไหน ด้านความคิดหรือการกระทำ
เอ่อน่าจะเป็นด้าน
ด้านความคิดก็เป็นคนที่
ความคิด
เชื่อมั่นความคิดของตัวเอง
ด้านความคิด
ด้านการกระทำก็คือเชื่อมั่นใน ในตัวเองไง ไม่ไม่ง้อใครไง บางคนนี่พ่อแม่รวยนะ แต่ออกจากบ้าน ไปหาเงินทำงานเอง หาเลี้ยงชีพเอง ไม่ง้อที่บ้าน เนี่ยถ้าถ้าถ้าอยู่ด้านการกระทำ เขาจะเป็นแนวนี้นะครับ ถ้าเลขสองเยอะเนี่ย ใครว่าอะไรนี่ได้หมดอะไรชักชวนไปทำแอมเวย์ก็สมัครทันที เออเลขสองเยอะเนี่ย เลขสามเยอะก็อย่างอาจารย์พูดอาจจะพูดเยอะหน่อย แต่เลขสามเนี่ยในความหมายอีกทีหมายถึงฝีมือด้วยนะครับ ในตำราอาจจะไม่มี แต่นี่ได้จากประสบการณ์ เป็นคนมีฝีมือ ฝีมือและฝีปากนะครับ เป็นคนเลขสาม เลขสามเยอะๆนี่ บางทีมีครั้งหนึ่งปุตุ้ย เป็นทนายหรือเปล่า เขาบอกใช่เลย เขาว่าปุตุ้ยแม่นมากเลย เพราะ รู้ได้ไง เขานึกว่าปุตุ้ยมีญาณวิเศษไม่ใช่ มันมีเลขสามเยอะ เพราะฉะนั้นเลขสามพวกทนายพวกอะไรนี่เป็นครูอย่างนี้ แต่ถ้าเราโฟกัสเหมือนกับที่ผมถามว่า <coughs> ทำงานอะไร ทำงานอะไร เราจะโฟกัสได้ได้ได้แม่นมาก แต่ถ้าเราไปเจอคนที่เขาเรียกว่า ลองภูมิ มองหน้าเราอยู่อย่างเดียวเงียบ เราพูดอะไรเหมือนมันไม่รู้สึกอะไรเลย กูก็ไม่อยากพูดกับมึงละ <laughs> เข้าใจไหมฮะ แต่ว่าปั้งถึงเสร็จเขาถึงว่า เออ ที่อาจารย์พูดมาถูกหมดเลย แต่มีอยู่ข้างหนึ่งบวกเลขผิด เขาก็บอกว่าไม่ถูก อ่า เพราะคำนวณเลขทำไมไม่ถูกวะ โอ้ เราบวกเลขผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องบวกเลขนี่ต้องระวังนะครับ บวกเลขผิดชีวิตเปลี่ยน ใช่ไหม เพราะฉะนั้น จากคนที่จากคนที่เลขสองเยอะ ถ้าบวกผิดมันอาจจะกลายเป็นเลขหนึ่งเยอะ โอ้ยคุณนี่แบบ เชื่อมั่นตัวเองมากเลย ที่ไหนได้กู
อีกอาจารย์
ตามเขาอยู่เรื่อยๆ
วาง
ตามเขาต้อยๆ เป็นผู้นำอย่างเงี้ย เออ เป็น เอ่อ นักเรียนก็ตามแก๊งอยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ย เออ มัน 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 มันก็คือบวกเลขผิดชีวิตเปลี่ยนอย่างเงี้ย
สามเหลี่ยมซ้อนกับสองบนสอง
ก็ ก็เขามันจะพัฒนาเลขนั้นแหละ สามเหลี่ยมคือการพัฒนาการพัฒนาเริ่มต้นไงครับ ก็อย่างที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้
มันมาจากความคิด
สี่เหลี่ยมก็คือตัวตนของเรา สามเหลี่ยมก็คือความการพัฒนาสู่อนาคต อนาคตเราจะพัฒนาไปอะไร ถ้าสามเหลี่ยมอยู่เลขหนึ่งเราพัฒนาตัวเราก่อน สามเหลี่ยมมาตกเลขสองเราพัฒนาเรื่องการแยกแยะการติดตามการปรับปรุงตัวเอง สามเหลี่ยมตกเลขสามก็พัฒนาเรื่อง รู้จักพูดรู้จักปรับปรุงตัวเองรู้จักดัดแปลง
เนี่ยพัฒนา
รู้จักพัฒนาอย่างเช่นว่า เป็นหมอนวดอย่างเงี้ยก็เขาก็จะพัฒนาเรื่องฝีมือเขาไง ขึ้นมาพัฒนาการนวดการอะไรขึ้นมานะครับ
นี่ไงสามเหลี่ยมสองสองอันอย่างเงี้ย
ก็สองอันมันก็สองพลังไง
อดีตใช่วงกลมคืออดีต
เพราะฉะนั้น
สองเหลี่ยมคืออนาคต สี่เหลี่ยมคือชีวิต
ต้อมนี่ใครใครต้อม ต้อม คุณต้อม คุณต้อมนี่ทำงานด้าน
เป็นพยาบาลแล้วก็เปิดร้านนวดเปิดร้านเสริมสวย
ใช่ เพราะว่าเขาจะสืบทอดบรรพบุรุษเขามีวิญญาณบรรพบุรุษเขาจะสืบทอดทางนี้มา
นี่ก็คือคือ
โอ้ ใครนี่สี่สี่แปดเนี่ย ใคร ชื่ออะไร ไม่เขียนชื่อหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเนี่ย
ยัง
นี่รหัสเจ้าสัวแล้วเนี่ย โอ้เศรษฐีสวัสดีครับ นี่รหัสเจ้าสัว
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
บางทีเรารู้นี่เราก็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 เข้าใจ ไม่เขียนชื่อ นานๆเจอที นานๆเจอคนรหัสสี่สี่แปดที หายากนะฮะ แล้วก็เขานี่ก็คือเลขแปดนี่เป็นรหัสพวกเขาเรียกว่ารหัสเท่าแก่ นะครับสามห้าแปดนี่เขาเรียกว่าเขาเคยล้มลุกคลุกคลานมานะครับจนกระทั่งเขาสามารถ มีทำธุรกิจหลายสาขาว่ะ เห็นไหม คือเราเห็นแค่นี้เราสามารถบอกได้ทำธุรกิจหลายสาขาแล้วเขาขยักได้เลยบางสาขาขาดทุนก็บางสาขาก็จะกำไรใช่ไหม มันไม่น่าเชื่อนะรหัสชีวิต ไม่รู้จักการแต่มันสามารถ เฮ้ยมันใช่อ่ะทำไมโปรตุ้ยรู้อ่ะเห็นไหมโปรตุ้ยดูแป๊บเดียวอะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าพัฒนาขึ้นไปเยอะๆเนี่ยนะครับถ้าเจาะลึกเข้าไปนี่เราสามารถเป็นได้ถึงเจ้าสัวแบบเหมือนเจ้าสัวซือกีเลยนะ ทำได้ ดีเลย เจ็ด
โลโลโล
อ๋อ
มีคน
ก็โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนเรื่องกายจิตวิญญาณนี้เราจะรู้เลยว่าเรา จะได้เป็นเจ้าสัว ซี พี หรือเปล่า นะฮะ เช้านั่งด้านนู้นก็เย็นสบายดี มานี่ก็เดินไขมันนิดหน่อย สี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ จะจะใช้คำว่าสี่หกหนึ่งก็ได้นะครับ ที่นี่รุ่นนี้รหัสไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ นะฮะ บางรุ่นนี่รหัสโอ้โหรหัสหวือหวามาก นะบางรุ่นนี่รหัสหวือหวามากนะฮะ มีรุ่นหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไร รุ่นสิบสามหรือรุ่นอะไรเนี่ย เขาจะมีแต่สามสามหกเลย ตกเลขหมดเลย พระอาจารย์ทัก โอ้ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยไง โอ้โห อาจารย์เป๊ะเลย ผมนี่แทบจะย้ายบ้านมาอยู่หน้าโรงพยาบาลเลย คือรักษาเสร็จออกจากโรงพยาบาล พรุ่งนี้เข้าใหม่รักษาเสร็จ จนเขาตาย เสียชีวิต พอเสียชีวิตเสร็จ เขาสามารถกลับเข้าสู่ร่างเขาคืนได้ ทุกวันนี้เขาสามารถแค่ ยื่นมือมานะฮะ เขาแค่จับมือเราแค่นี้เขารู้ว่าเรา ป่วยเป็นอะไร
มีมีเซนส์ขึ้นมาเลย
เขามีเซนส์ขึ้นมา แล้วเขาไปเอาเหมือนกับว่า เขาถอดวิญญาณไป แบบว่ามีเหมือนแหวนทองคำมีอะไรเนี่ย เป็นของโบราณเป็นแหวนของกษัตริย์โบราณเอามาให้เขา เขาก็เอามาให้ผมดู แล้วก็เขาก็เอามาไอ้แบบว่าเนี่ย เป็นหินจากดาวอังคาร เขาก็เอามาใส่กรอบมาให้ดู เอาไปพิสูจน์ละ <coughs> เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนจิตเขาออกจากร่างเขาอะไรต่างๆ เขาเห็นวิญญาณเขาเห็นอะไร เขาสื่อได้เลย เขาสามารถ จับกระเป๋าอย่างนี้นะ เขารู้เลยว่าข้างในมีอะไร
ยังมีชีวิตอยู่ปะ
อยู่
ทางนั้นเราก็รู้แล้วพระเครื่องเก๊หรือปลอม
เหมือนกัน รู้หมด
อะไรก็ดี
ใช่ใช่ ก็ผมก็เอามาให้เขาดู เขา เช็คหมดเลย
เขาเขาเลขอะไรเยอะเลยครับ
เขาเลขหกเยอะเนาะอาจารย์เนาะ อืม ที่ที่ที่ ตอนนี้เขาเขาเป็นอาจารย์สอน วิปัสสนา สอนเอ่อเอ่อ ตำราของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สอนที่มโนมยิทธิสอนที่เมืองกาญ ตึกตัวพระอาจารย์ได้ไปหรือเปล่าครับที่เขาจะเชิญไปเนี่ย
ยังไม่ได้ไปเลย ผมไม่ได้ไป
น่ะเขาจะทำนั่น เขาเชิญผมไปอยู่เหมือนกันผมก็ไม่ได้ไป โอเคครับ
โอเคครับ
ครับผม อ้าวตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ครับผมเชิญครับ
ได้พลังงานมาก
คนนี้ชื่อชื่อ ชื่อกันหรือชื่อเกาแล้วครับก็อาจารย์จำไม่ได้
อ๋อที่การใช่ไหม
ใช่ครับ
บวชหนังสือที่มากันเจ็ดแปดคน
อ่าเจ็ดแปดคน ทีมมโนมยิทธิทั้งนั้นเลยหลวงศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำทั้งนั้นเลย ผมเอาของใช้บริขารของส่วนตัวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำใส่ในกระเป๋ามาให้เขาดูเขาสามารถรู้เลยว่ามีอะไรบ้าง นะไม่น่าเชื่อ ผมก็เพิ่ง เพิ่งเคยเจอคนจริงงานเนี่ย ไม่นานปีที่แล้วนี่เอง ปีที่แล้วนี่เอง นะฮะ มามาเรียนที่เนี่ยเรียนแล้วก็ พระอาจารย์ท่านก็มามาแล้วก็ แล้วก็มาสอน สอนด้วย เขาเรียนตั้งแต่เขาศึกษามาทุกศาสตร์ตั้งแต่เลกิ อะไรมา หมดเลยโอเคครับค่อยเล่าต่อ
โอเค หายใจลึกๆอ่ะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ โอเครู้สึกวันนี้ก็ตรงเวลาเหมือนกันนะพวกเรา เราไม่ขาดเลย แต่เช้าแล้วนะ เอาก่อนที่เราจะมาขึ้นเลขสี่นะอ่ะสงบจิตสงบใจนะกันสัก หนึ่งนาทีสองนาทีนะเพราะว่าเดี๋ยวแผ่เมตตาก่อน คัดแล้วใจ从新开一下，他讲四号了，你的产คัดอะวิดีโอ วิดีโอคัด一下重新开。
เอาสิ่งที่เราได้เรียน ในเช้านี้นะแผ่เมตตาให้ คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรนะ ดวงวิญญาณอะไรที่อยู่ในตำหนักนี้ที่เราเห็นก็ดีไม่เห็นก็ดี อยู่ในน้ำก็ดีบนบกก็ดีอากาศก็ดีขอให้เขาได้มารับ เรียนรู้ที่เกิดสติปัญญา แผ่เมตตาไปให้ ทั่วจักรวาลทั่วโลก เราเขาจึงได้มาทำเรียน ศึกษาเรียนรู้ค้นหาตัวเอง ให้เกิดสติปัญญา เอาความรู้ที่เราได้เรียนมา วันวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้แผ่เมตตาให้ แล้วในโลกนี้มีแต่ความสันติภาพ ไม่ได้สู้รบกัน เกาหลีเหนือเกาหลีใต้จีนไต้หวัน เราอิสราเอลปาเลสไตน์ เราให้สงบสุขไวๆ แผ่เมตตาให้พี่น้องคนไทยเราที่อยู่อิสราเอลให้ปลอดภัย ใครที่ไม่ปลอดภัยไปแล้วก็ไปดี ใครที่ จะกลับมาขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โอมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ โอเคเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไม มันเลขสี่นี่ทำไมพิเศษทำไมต้องแผ่เมตตาก่อน ใครมีเลขสี่บ้างอาตมาก็อย่างน้อยมีสี่หนึ่งตัวละอ่านะ อันนี้ก็เหมือนกันนะสามหนึ่งสี่แต่มีตัวเดียว
ไม่มีเลยค่ะ
ใครมีเลขสี่บ้างอ่าอันนี้หกสี่ อันนี้เมื่อกี้หกสี่สามสามหก บวกถูกนะอาตมาไม่บวกนะเลี้ยงใครที่โอ้ก็สามหนึ่งสี่ทั้งบนโอ้นี่คุณพรคุณพรคนไหนคุณณัฐนพรคนไหน โอ้อยู่ข้างหลังนี่ คุณธนพรอยู่ข้างหลังเนี่ยหนึ่งเก้าห้าสี่ศูนย์แปดศูนย์สี่รวมได้สามหนึ่งสี่โอ้โหน่าจะคนนี้น่าจะได้สี่เยอะเพื่อนมากกว่าเพื่อนเลยเนี่ยสามตัว อ่าใช่ไหมมีใครมากกว่าคุณพรเนี่ย สแกนดูหน่อยนะ โอ้อันนี้ก็สี่ศูนย์สี่อันนี้มีแค่สองตัว โอ้เลขสี่เยอะเหมือนกันโอ้โห เนี่ยโปรตุ้ยว่าอะไรนะ
สี่สี่แปด
อ่าไม่มีอะไรนะ ไม่มีเท่าแก่มาเลยรอบนี้ไม่ต้องห่วงนะเนี่ยสี่สี่แปดมาแล้ว อ่าสี่สี่แปดนี่มาหลายรอบเหลือเกินนะอ่าอาตมารู้แล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เป็นเท่าแก่ใหญ่จริงๆนะเพราะว่าสงสัยมันเลขหนึ่งมันเยอะเกินไปแล้วเนาะอ่าเนี่ยสามห้าแปดสี่สี่แปดเนี่ยนะเดี๋ยวดูดูว่าสี่สี่แปดนี่เป็นไงนี่ก็สองตัว อันนี้ก็สองตัว โหยรอบนี้ทำไมเลขสามหนึ่งสี่เยอะจังเลยอ่ะ สามหนึ่งสี่ถ้าเยอะอย่างนี้เราคุยกันนานๆหน่อยนะ ถ้าเลขไหนมีเยอะเราคุยนานๆหน่อยเลขไหนไม่มีเยอะเราก็ไปไวๆหน่อยก็แล้วกันนะดีไหม <coughs> โอเค เลขหนึ่งอ่าเห็นไหมหนึ่งสองสาม อ่า <coughs> หนึ่งสองสามนี่เกี่ยวกับอะไรนะ
กาย กายนะกาย
สี่ห้าหกนี่จะเป็นจิตนะจิต อ่าเจ็ดแปดเก้านี่เป็นวิญญาณอ่ากายจิตวิญญาณนะตอนนี้เข้ามาจิตด้านเลขสี่เนี่ยนะหนึ่งสองสามถ้าเห็นขากล้องก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันมีสามขาเนี่ยมันยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่อ่าอะไรที่สามขาเนี่ยยังไม่มั่นคงแต่พอมีสี่ขาป๊อบอะเป็นไงบ้าง
แน่น
นะอ่าเห็นไหม สี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นไหมเราดูอ่าสวนจตุจักรหรือว่าสวนอะไรนะพีระมิดอ่าที่มันเป็นอ่าสี่เหลี่ยมเนี่ยไหมเป็นไงบ้างแผ่นดินไหวมันอยู่กี่ร้อยปีกี่พันปีมันพังไหมไม่พังไอ้ตึกอะไรที่มันเป็นไม่ใช่สี่เหลี่ยมไม่ไปอะไรแป๊บเดียวก็พังหมดอ่าเหมือนกันเนี่ยสี่เนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรนะความมั่นคงนะใครที่มีเลขสี่เนี่ยก็จะเป็นอ่าคือว่าต้องมีอะไรให้มันมั่นคงนะถ้าไม่มีอะไรนะไม่มีกลุ่มไม่มีชมรมไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีอะไรนะไม่มั่นคงนี่ก็แสดงว่า ยังไม่ได้มันก็เลยทำอะไรไม่ได้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขสี่นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะ เลขสี่นี่ก็คือว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมอะไรที่เกี่ยวกับเลขสี่บ้างเรามานึกย้อนดู
แล้ว
อะไร
เอาไปกิน
อะไรอะไรนะธาตุสี่มีอะไรนะ
หนูยังไม่ได้สั่ง
นะ
เดี๋ยวเผื่อถั่วเอาเผื่อให้
ดินน้ำลมไฟ ร่างกายที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้มีแค่สี่อย่างใช่ไหมแต่ของจีนของจีนนี่ว่ามีห้าอย่างนะอ่าของจีนนี่จะมีอะไรนะทองด้วยอะไรนะธาตุธาตุธาตุห้าอ่าใช่ฮะธาตุห้าใช่ไหมของจีนแต่ของไทยของธาตุพุทธเรานี่มีธาตุสี่ธาตุใหญ่ในสี่ดินน้ำลมไฟที่มันรวมตัวกันมันเป็นตัวเราที่นั่งอยู่ตรงนี้อ่าแต่ตราบใดเมื่อดินน้ำลมไฟมันแยกกันไปปั๊บมันมีอะไรไหมไม่มีแล้วตัวเราก็ไม่เหลือแล้วนะเลขสี่นี่ก็ว่าอริยสัจสี่เห็นไหมแล้วมีอะไรเมื่อกี้ใครบอกอริยสัจสี่อะไรอิทธิบาทสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาใช่ไหมอะไรเนี่ยเออคือก็สี่สี่โอ้แปลกนะธรรมะเนี่ยเราไปดูเนี่ยหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามหมวดสี่หมวดอะไรเยอะที่สุด หมวดสี่เยอะที่สุดนะในนวโกวาทเราไปดูเด้อธรรมะแต่ละหมวดเนี่ยหมวดสี่เยอะมากที่สุดแต่มาก็ท่องจำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนนวโกวาทเล่มเนี่ยมาจำได้หมดเลยอะไรสติสัมปชัญญะหิริโอตตัปปะอะไรตอนนี้ลืมไปหมดคืนคืนอาจารย์ไปหมดแล้วมันก็ได้ใช้นะโอเค เรามาดูสี่